ที่จังหวัดนครปฐมค่ะเขามีการประชุมกันนะคะเพื่อที่จะวางแนวทางจัดกิจกรรมส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์สินค้าเกษตรอินทรีย์สินค้าเกษตรปลอดภัยเพิ่มช่องทางการตลาดและพัฒนาสินค้ารองรับตลาดยุคใหม่ นายพงสุธีสุขสิริพาณิชย์จังหวัดนครปฐมนะคะได้ร่วมประชุมการส่งเสริมการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เพื่อนำเสนอสินค้าที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นของจังหวัดนครปฐมให้เป็นที่รู้จักรัฐบาลค่ะได้ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการขึ้นทะเบียนสินค้า GI เนื่องจากว่าเป็นการเพิ่มโอกาสทางการตลาดนอกจากนี้ก็ยังเป็นการคุ้มครองโดยกฎหมายถึงแหล่งที่มาของสินค้าแสดงให้เห็นถึงความเป็นเอกลักษณ์ของสินค้าในแต่ละพื้นถิ่นสำหรับสินค้าที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า GI หรือว่าสินค้าที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดนครปฐมนะคะก็คือส้มโอนครชัยศรีส่วนมะพร้าวน้ำหอมนะคะก็จะเป็นของสามพลานเนื้อโคขุนกำแพงแสนและข้าวหอมนครชัยศรีซึ่งก็อยู่ระหว่างของการจัดทำคำขอขึ้นทะเบียนกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครปฐมนะคะได้ส่งเสริมพัฒนาและประชาสัมพันธ์สินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์สินค้าเกษตรอินทรีย์และสินค้าเกษตรปลอดภัยก็จะมีการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าเหล่านี้นะคะให้จังหวัดนครปฐมนั้นเร็วๆนี้ค่ะซึ่งจะเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดและก็เป็นการพัฒนาสินค้าเพื่อรองรับตลาดยุคใหม่ด้วย